ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาจากปปช.ติดตามข่าวนี้พร้อมกับชีพจรข่าวค่ะ
ทนายความของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณเขารับทราบข้อกล่าวหาจากคณะกรรมการปปช.กรณีสั่งใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมกลุ่มนปช.ปี 2553 เตรียมยื่นพยานหลักฐานแก้ข้อกล่าวหาภายในวันที่ 25 มีนาคมนี้ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสมุทรสาครลงพื้นที่รับแจ้งการครอบครองงาช้างบ้านและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงาช้างโดยมีผู้นำงาช้างมาขึ้นทะเบียนอย่างต่อเนื่องและจะมีการออกหน่วยอีก2ครั้งในวันที่ 17 มีนาคมที่อำเภอบ้านแพ้วและ 19 มีนาคม 2558 ที่เทศบาลเมืองกระทุ่มแบน อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเขารับรางวัลมอก 17025 รับรองห้องปฏิบัติการสอบเทียบกองวิศวกรรมการแพทย์สาขาอุณหภูมิโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนให้สถานบริการสุขภาพและเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ปลอดภัยและมีมาตรฐานอย.มอบประกาศนียบัตรให้หมู่บ้านห้วยกรวดหมู่บ้านคลองสินทองและหมู่บ้านหนองพรองอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหมู่บ้านต้นแบบปลอดยาสเตียรอยด์ไม่จำหน่ายจ่ายแจกเพื่อลดปริมาณผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากการสะสมของสารสเตียรอยด์ สถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนำนักศึกษาหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงรุ่นที่ 115 ดูงานที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยพร้อมมอบแว่นตาแก่ผู้สูงอายุที่โรงเรียนบ้านห้วยฝายตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พระราชวิจิตรปฏิภาณเจ้าคุณพิพิธผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์บรรยายให้แก่นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ให้ปฏิบัติตนด้วยความขยันภาคเพียรยิ้มแย้มแจ่มใสแก่ผู้ใช้บริการตามโครงการเซเว่นสัญจรธรรมะสู่เยาวชน คณะสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับภาคเอกชนจัดประกวดนวัตกรรมการออกแบบไม้ระแนงเน้นแนวคิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมส่งผลงานเข้าประกวด 100 ผลงานโดยคัดเลือกเหลือเพียง 9 ผลงานภายใต้แนวคิดที่ใช้จริงตอบสนองความคิดสร้างสรรค์ในการแต่งบ้านและอาคาร ที่มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโรงเจอรัญญประเทศจัดงานเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ 6 ในเขต 5 อำเภอของจังหวัดสระแก้วระหว่างวันที่ 10 มีนาคมถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2558 รวม 64 วันท่ามกลางนักแสวงบุญองค์กรการกุศลและมูลนิธิในเครือเม่งเลี้ยง 57 แห่งทั่วประเทศมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น